สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมครับ เรามาอยู่กับเกม Outlaw เช่นเคยนะครับ ใน Combo Skill ชุดที่ 22 แล้วนะฮะ มาดู skill ของเรากันดีกว่า นี่เราจะใช้ 4 skill นี้นะฮะ Triangle Shock นะฮะ แล้วก็ Hellfire Burning Bullet นะครับ skill ดาวติดตามของเรานี่เอง Turner Axe มา 10 win ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอ้โห เจอเลยนะครับ ไม่ต้องรอเลยครับวันนี้ เวลา บ่ายโมงครึ่งนะฮะ เราก็เดินทางมาถึงชุดที่ 22 แล้วนะฮะ โอ้โห ผมก็ยังคงไม่ได้ skill ที่ต้องการนะครับ ก็บ่นอยู่ทุกคลิป <laughs> ก็ยังไม่ได้นะฮะ ไอตัวขวานี่คือ skill ไม้ตายของเรานะครับ skill ทีเด็ด โอเค ชุดนี้ผมจะไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับ กดอัตโนมัติ กดอัตโนมัติเหมือนเดิม แต่ต้องเดินหน่อย จะเดินขึ้นหน้าหน่อยนะฮะ อ้าวติด โอ้เขาใช้ป้องกัน โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมไม่โดน เขามี skill ป้องกันนะครับ skill เมื่อสักครู่นี้ เอาละเขาจะสับแล้ว โอ้โห โดนนะครับ โดนนะครับ เดี๋ยวต้องมีสมาธิหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะแพ้เอา ตอนนี้ ulti เรามาแล้วนะครับ ulti เขาจะใส่3เป็นไฟ โอเค 3ไปครับ ตาเราบ้าง ตาเราบ้างครับ โอ้โห เขาใช้ป้องกันนะครับ เขาใช้ป้องกัน เขาใช้ป้องกัน โอ้โห เอา สงสัยเกมแรกเรานี่จะพ่ายแพ้นะฮะ เดี๋ยวนะ ใส่เลยครับ เอ้ย มันน่าจะ cooldown อยู่นะครับ มันน่าจะ cooldown อยู่นะครับ มันน่าจะ cooldown อยู่นะครับ ไอ้ skill ป้องกันนะครับ ต้องเดินหน้าครับ ต้องเดินหน้า โอ้โห แพ้ไปนะครับ เกมนี้เราเดินไม่ดีเองครับไปเกมที่2ครับ มาต่อกันตาที่2นะครับ เราก็ยังเจอกับ player เช่นเคยนะครับวันนี้ อันไหนที่เจอกับ bot ก็ใช้ไม่ได้นะครับ พูดถึงคนละเกรดเลยนะฮะ จากที่ผมทดลองหลายๆอันแล้ว เดี๋ยวผมจะรอ ขวานเลเวลอัดเต็มๆนะครับ ขวานเต็มๆแล้วเดี๋ยวเราจะใช้กันทีเดียว ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บครับเจ็บครับ เจ็บครับนี่แรงต่ำนะฮะเนี่ย แรงเขาต่ำเยอะเลยนะครับเนี่ย แพ้เดี๋ยวแพ้จะแพ้เอานะฮะเนี่ย แรงสูงต่ำไม่สำคัญแพ้ได้หมด <laughs> แพ้ได้หมด โอเคครับโอ้โหนึกว่าจะแพ้อีกซะแล้วมา ยังดีนะครับชนะเกมต่อไปครับ อ่ะมาครับตาที่3ก็ยังเจอกับ player ครับดีนะครับดีนะครับไอชุดไหนที่ผมเจอกับ player บ่อยๆ เพราะมันเห็นผลได้มากกว่านะฮะ โอ้ใส่เลย เจอเกมไวนะครับเกมไว ก็ส่วนมากผมจะแนะนำ พวกชุด combo ที่เน้นกดอัตโนมัตินะครับมันง่ายโอ้โหโอ้ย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  โอ้ยนะครับมันง่ายดีนะครับมันง่ายต่อทุกคนเลยครับที่ได้เล่น ไอ้ skill ขวานนี่ทีเด็ดเลยนะครับเวลาขวานมันค้างแล้วย้อนกลับอ่ะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเผลออ่ะ เราก็เอียงให้มันขวานมัน ถอยมาอย่างเงี้ยครับโอ้ย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเอ้ยติดอะไรวะ ให้ขวานมันถอยมาโดนหลังชนนะฮะ โอเคโอเค น่าจะ ได้ไหม เดี๋ยวรออันติครับ ขวานขวานขวาน นะฮะ ขวานหลังขวานหลัง โล่นี้ก็น่ารำคาญนะ <laughs> ไอ้โล่เนี่ยก็น่ารำคาญมันน่าจะมีเวลาหน่อยมัน มันไม่มีเวลาแล้วมันกลางได้ตลอดเดี๋ยวเราต้องใช้ คอมโบขู่แล้วฮะไม่งั้นเดี๋ยว cooldown เข้ามา cooldown เข้ามาแล้วเราจะเสียเวลานะฮะใน skill โล่นะครับ กดดันเลยแล้วกัน กดดันเลยแล้วกันครับ กดดันเลยแล้วกันครับ โอเค กดดันเลยครับโอเคนะครับชนะไปได้คนนี้ชื่อคุ้นๆนะครับเหมือนเขามาเล่นใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ เกมต่อไปครับ มาครับลุยกันต่อนี่เจอกับคนเกาหลีใต้นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูเขา combo มาก่อนชุดหนึ่งนะครับว่า อะไรยังไง เวลาไฟขึ้นนี่ก็น่าใช้นะครับเวลาไฟขึ้นนะยืนต่อจ่อๆอย่างเงี้ยลองหาจังหวะดูใช้ได้นะฮะผมเคยโดน player ของประเทศอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ไฟมันขึ้นแล้วมันดึงผมอะผมมองไม่เห็นนะฮะจังหวะเผลอ โอ้โหซีแหงเลย เนี่ยฮะอ้าวโดนน้ำแข็งเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหเจ็บจี๊ดนะฮะน้ำแข็งของเขา พร้อมกับนกที่สาดใส่เข้ามา <laughs> โอเคครับก็แพ้ไปนะครับเกมนี้ไปเกมต่อไปครับ มาครับต่อเลยวันนี้โหลดเร็วนะครับวันนี้น่าจะมีคนเล่นเยอะแต่ก็ยังไม่เจอคนไทยนะครับตั้งแต่อัดเกมมายังไม่เจอคนไทยนะยังไม่เจอบอทนะครับ เฮ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวหมดโซ่แล้วเราจะอัตโนมัติแล้วนะฮะเหมือนเดิม1 2 3ไป โอ้โห เราโดนเยอะนะครับเราโดนเยอะ เดี๋ยวนะครับผมกลัวว่าผมจะไม่รอดแล้วเนี่ย โอเคยังได้อีกตาหนึ่งถ้ายังสังหารเขาไม่จบ สงสัยจะซีแง โอ้ยโอ้ย โอ้ยนะฮะโอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่พ้น ก็แพ้ไปอีกตานะครับโอ้โหเรา อ่ะมาเกมต่อไปครับ โอเคโหโหลดวิเดียวนะครับจริงๆมันก็ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ combo อย่างเดียว <laughs> ขึ้นอยู่กับ การหลบของเราด้วยนะฮะ การใช้ท่า skill ถ้าชอบก็ลองไปเล่นโอ้ยลองไปเล่นกันดูนะครับ ลองเซตดูนะฮะถูกจริตก็เก็บไว้ใน1ชุด combo นะครับ นี่ผมเพิ่งปลดล็อกไอช่องที่4ไปนะครับ80เพชร ไว้เพื่อ test combo ใหม่นะครับ โอเคโดนประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับ โดนประมาณนี้ถือว่าโอเค1เอาเขาใส่ตัวนี้เนาะ ไฟ1ขวาน1 1 2 3อะไรวะ ดาวโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหแรง แรงโคตรเพราะเขาใช้ท่าเนี่ยนะครับในพลังคลื่นเต่าครับโคตรแรง ผมอัตโนมัติเลยนะฮะ อาจจะแพ้ได้อีกตาหนึ่งนะครับ เรียบร้อย skill นี้เลเวล9น่ากำลังจะมานะครับคนนี้ The best ผมก็แพ้ไปอีกนะครับ3ตารัวๆ โอเคครับเกมต่อไปครับ แพ้รัวๆเลยนะครับเนี่ย มาครับ แพ้ก็ต้องทดสอบให้ชมกันนะครับว่า skill นี้มันใช้ได้ไหม จริงๆใครถนัดลองกดค้างก็ได้นะครับเนี่ยถ้าใครชอบ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ เฮ้ยเฮ้ยผมค้าง skill มัน กระสุนมันใส่สายด้วยครับบางที ถ้าลองสังเกตดีๆมันจะไม่ตรงมันจะเหมือนมันจะเอียงเข้าหาก็มีนะครับกระสุนธรรมดา โอ้ย ตาผมบ้างนะ โอเคนะครับคว้าชัยชนะมาได้สักทีนะฮะ <laughs> โอเคตาต่อไปครับ เจอ The Best อีกแล้วนะครับผมยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้ผมก็แค่มาแนะนำนะแบบ เอ้ยนั่นแน่ใครชอบ นี่ skill เขาเลเวล9แล้วนะครับเขาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นี่เห็นไหม skill เขาเลเวล9นะครับ <laughs> เขาต้องเป็นเทพจำแลงลงมานะฮะ <laughs> นะครับผมว่า ไม่งั้น skill level ไม่สูงขนาดนี้นะครับไม่ใช่มือใหม่แน่นอน The best The best The best เอาละครับดาวมา1ชนหน้า2โอ้โห มัน cooldown ไวนะครับไอ้ skill เนี้ยแต่มันได้แค่ด้านหน้า ดีเดี๋ยวพ่ออัดคลิปลงให้ลูก จังหวะนี้ครับผมต้องเอาบ้างนะครับ อ้าวโดน stop โดน stop นะครับโดน stop เขายังไม่ได้ใช้ไอ้ skill ด้านหลังนะครับไอ้ที่ไฟขึ้นด้านหลัง เอาละครับผมไม่รอแล้วฮะ ผมไม่รอเขาใช้นะครับ หลบไม่ได้นะฮะดาวหลบไม่ได้ดาวเวล2หลังไอตัวไฟข้างหลังเวล7โอ้โห skill สูงนะครับ มาตาต่อไปครับ อ่ะมาครับลุยกันต่อนะครับผมโอ้โหสีคล้ายๆกับกิวเราเลย นี่โยนมาแล้วนะครับ ผมก็ยังจำชื่อ skill ไม่ได้ ไอตัวบอลใหญ่ๆนี่ต้อง เก็บทีเดียวนะครับ3ลูก นี่ไงโห สุดยอดเย่ๆฮะตาต่อไป เราเจอ The Best 3รอบติดเลยนะครับ <laughs> ผมก็ skill นี้ก็แก้ทางไม่ได้นะครับว่า ถ้าแก้ทางไม่ได้เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขามีอันนี้2เนี่ยเขาเอาไว้อันที่4นะครับโหลด cooldown ไว ตอนนี้เขาไม่ให้ผมมายืนข้างหน้าเลยนะฮะ ผมรีบใส่ก่อน โดนไม่โดนยังไงก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ โอเค เขาจะมีอะไรนะ skill ไฟข้างหลังแล้วก็ดาว ไฟด้านหน้าเล็ก ดาว แล้วก็มุมแมลง โอ้โหก็ยังโดนเยอะอยู่ดีว่ะ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เอาไงดีครับ โอ้โหโดนล็อก โดนล็อก เดี๋ยวนะไฟหลังดาวหลบดาวหลบดาวโดนข้างหน้าโอ้โห หลบดาวยืนข้างหลังดาวไฟมันใส่ดาวก็โดน อ่ะโอเคครับก็แพ้กันไปนะครับ ไม่เจอคนไทยนะครับเราตานี้ โอเคไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เบื่อๆก็สามารถเอา skill ผมไปลองบู combo ดูได้ตามความสะดวกนะนี่ผมเปิดช่อง4มาแล้ว เดี๋ยวเตรียม จ่อเล็ง combo ต่อไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ